เป็นหยังคือวางสั่น
ก็ยังมาต้มผัก
ต้มผัก เขาเลี้ยงแต่ต้มผัก นี่มาพักกินข้าวพี่น้อง
มันไม่รสชาติจริงหรอ
เดินทางไปต่างจังหวัด อันนี้มาแวะพักกินข้าวอยู่อยู่โน่นดินแดง เดินทางกลับต่างจังหวัดโอ้ยรถกันแล่นแห้งๆพี่น้อง มาเบิ่งเป็นแต่คนหยังแน่ รถ เต็มเอียดเลย
มาจาก ครับรถติด
จ้ะไก่กับพองเด้อพี่น้อง เอาไก่มานำ รถว่าง มาพักกินข้าว ปิ้งไก่ ปิ้งไก่อีสานบ้านเฮาพี่น้อง ถ้าแวะเบิ่งมีส้มตำมีทุกอย่าง แวะกินข้าว กับข้าวแซ่บๆย่างเนื้อ ปิ้งไก่บ้านเฮา หอมห่วยๆ โอ้มีหอดปลาเผาพี่น้อง ปลาเผา โนนดินแดง ปลาเผามีแต่ตัวใหญ่ๆ ปิ้งไก่กับหีบบ่ใหญ่เบิ่งของเต็มเลย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้กลับ ต่างจังหวัดเนาะก็มีไอ้ลูกค้ามานำสามสี่คนสามคน รถก็เต็มหมดเลยพี่น้อง ท้องฟ้าสดใส บ่เปียก มาจากจันทน์บ่ได้หยัง แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บก็กินไว้ก่อนเนาะ กินกันตาย กันตายไว้ก่อน เดือนหนึ่งเต็มเต็ม
หรือว่านั่งกินผักกินหญ้าได้เด้อ
<laughs> ข้าเจ้าได้กินข้าวแซ่บแซ่บว่าซั่นว่าออกมาข้างนอก อยู่ในโรงกินข้าวบ่แซ่บแม่นบ่นาง โอ้แต่เลือดตนเนาะแต่กินแต่ต้มผักมื้อนี้กินผัดกะเพราแต่
คนคุกมันกินของดีพอดี
ฮะ
เอาที่ดีเดี๋ยวมันมีจับผัก กินโค้งไก่กับจืดมันจะกระสอบ
มาต้มให้กิน
มาต้มใส่ผักกัน
ฟรีกับฟรีข้าวโพดติ
พี่กับพี่โอ้ยพี่
ลำบากคักติ นั่งหลังบ่ได้พี่น้อง ต้องนั่งหน้าอย่างเดียว
มันต้องนั่งฮ้อน
มันจะตื่นเต้น มาแซงสิบรอบไปไหน
พอท่านมีจันทร์อยู่
อยู่ไทยโดนติพ่อ พ่อใหญ่เราอยู่ไทยโดนพูดลูกก็มาบัดนี้ ไปขึ้น เบิ่งสิขึ้นวิธีใดพี่น้องมันบ่ฮ้อนดอกไว้หะละ เอาแง่บักทุเรียนโตไว้มันสิบ่ตก อ่า <laughs> Where you come from? Hmm? Where you come from? ฮะ สกอตแลนด์ โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เอานั่งนั่งสิถ่ายรูปให้เท่ๆเนี่ย นั่งลงดีๆ อืม เอาหมอนออกจากไก่บ่นี่ไก่สิตาย เออ อ่ะนั่งลงนั่งลง <laughs> เท่เด้อ ความเดินทางพี่น้อง ยกซอยเนี่ย โอ้ยนี่ฮอดแล้วพี่น้อง
ลงมาไม่สัวนั่งยังอ่ะ
<laughs> อ้าวนี่ขนของมา ฮอดแล้วหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะนี่ขนของมาฮอดส่งอีกเจ้าหนึ่ง
บ่ฮ้อนครับ เขามาแดดเขาเขาจะไปย้ายไปยกฝรั่งเหรอ
เออ นี่ มาส่งอีกแล้วเฮียนหนึ่งเด้อพี่น้อง